ก็ฝากความรักความปรารถนาดีฝากความขอบคุณถึงเขาทุกคน
บอกความวัยรุ่น
แล้วก็จะนำความเจริญมาให้นะ
คอหวยตาลุกวาว แห่จับจ้องเลขรถเลขเครื่องบินนายกลุงตู่ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาตรวจราชการในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ประกอบด้วยอาคารสนามบินแห่งใหม่ของท่าอากาศยานนานาชาตินครศรีธรรมราช ที่ว่าการอำเภอจุฬาภรณ์นครศรีธรรมราช โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช วัดยางใหญ่ อำเภอท่าศาลา และวัดเจดีย์หรือวัดไอ้ไข่ อำเภอสิชล โดยมีนายอภินันท์เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช และประชาชนชาวนครศรีธรรมราช ได้มาคอยให้การต้อนรับจำนวนมาก โดยเฉพาะที่อาคารสนามบินแห่งใหม่ที่ท่าอากาศยานนานาชาตินครศรีธรรมราช พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ตรวจความคืบหน้าของการก่อสร้าง พบว่ามีความคืบหน้าไปมาก พร้อมที่จะเปิดดำเนินการได้ประมาณกลางเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้อย่างแน่นอน โดยจะทำให้การท่องเที่ยวและการลงทุนของจังหวัดนครศรีธรรมราชมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าเดิมหลายเท่าตัว ทั้งนี้ สสนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ และนักการเมืองพรรครวมไทยสร้างชาติ มาคอยต้อนรับจนแน่นสนามบิน โดยบางช่วงบางตอนผู้สื่อข่าวถามว่าจะฝากอะไรกับพี่น้องเมืองคอนบ้าง ซึ่งพลเอกประยุทธ์บอกว่าอยากฝากความรักความปรารถนาดี ฝากความขอบคุณมาให้ทุกคน และสัญญาว่าจะนำความเจริญมาให้กับคนในพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ
ก็ฝากความรักความปรารถนาดีฝากความขอบคุณถึงเขาทุกคน
บอกความวัยรุ่น
แล้วก็จะนำความเจริญมาให้นะคนในพื้นที่ให้มากยิ่งขึ้นนะจ๊ะนะมันมีแผนอยู่แล้วล่ะนายกรัฐมนตรีดูแผนทุกวันนะนะ ก็จะช่วยดำเนินการให้ระยะตาม ที่ประชาชนต้องการนั่นแหละนะแต่ต้องต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังนะจ๊ะ งบประมาณต่างๆแล้วก็ก็ค่อนข้างจำกัดในช่วงนี้แต่รัฐบาลก็นายกก็ยืนยันนะ อย่างที่บอกอะไรดีก็ทำให้ทำต่อ อะไรที่เป็นความเดือดร้อนประชาชนก็ต้องแก้ไข ปัญหากันคือปัญหาเรื่องน้ำท่วมใช่ไหม นะเดี๋ยวเราก็วันนี้ก็รู้สึกจะมีโครงการ
ในขณะเดียวกันปรากฏว่าบรรดาคอหวยได้เล็งเห็นเลขรถของนายกรัฐมนตรีนั่ง ได้แก่รถยนต์อัลพาร์ดทะเบียนกไก่ลอลิง เก้า นครศรีธรรมราช และเลขหางเครื่องบินกองทัพอากาศ หมายเลข หกศูนย์สองศูนย์สาม บรรดาคอหวยต่างจดจ้องและจดหมายเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ Top News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย